รอรุ่นใหม่สามครับมีเขารวมบ่มีครับ มีขันโยนอยู่ทางนี้ครับนี่ สองโตสามโตอยู่ครับ โอเคครับ หมายถึงว่าได้โตครับแต่ว่ากล้องตัดนะครับ กล้องมันตัดแต่ว่าได้โตครับ ความจำมันเต็มครับมันเลยลบการบันทึกไปครับแต่ว่าไม้นี่ได้โตครับตัวนี้แหละที่เห็นอยู่ในคลิปนี่แหละครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ้งโตเสียงผมว่าโอเคนะครับเสียงดีคู่ดีครับตัวนี้ โอ้เสียดายครับแต่ว่ากล้องมันตัดไป ถ้าบ่สั่นก็เห็นจังหวะมันเล่นกันอยู่ครับ นกป้าตัวนี้เสียงดีครับเสียงโอเคคู่ดีครับ